เพื่อนๆครับ ก็อยากจะมาบอกว่า คือการทำรถเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าอย่างเป็นสมัยก่อนนะที่ผมเล่นรถ Invoy เนี่ยการทำรถแต่ละคันเนี่ยบางคันใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ เพราะว่ามันมี process หรือว่าขั้นตอนในการทำงานเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ บางชิ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลานาน อย่างเช่นเห็นไหมฮะคันนี้เป็น ที หนึ่งร้อยยี่สิบ บางคนหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำทีละคันนะ อย่างคันนี้ขยายแผงคอนะครับทำล้อโต มันก็ต้องวัดระยะในการทำในแต่ละคันนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเช่นพวกพวกท่อหรือว่าพวกบังโคลนหน้าเห็นไหมฮะพวกนี้มันเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับมันต้องเป็นงานสร้างนะครับมีผ่านขั้นตอนทำท่อขึ้นท่อนะครับแล้วก็เอาไปทำสีท่อเคลือบเซรามิก coat สีดำแล้วก็เอามาใส่ในรถในแต่ละคันที่ใส่ไปนะครับ ขั้นตอนเยอะครับหลายขั้นตอนด้วย แล้วก็ในส่วนอะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนหรือว่าของแต่งต่างๆ บางตัวเนี่ยมันก็ต้องมีการสั่งจากต่างประเทศนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนพวกนี้มันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้ว ในขั้นตอนการทำสีอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆมันมีขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ใช้สี ทู เค อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องมีระยะเวลาในการทำไม่ว่าจะเป็นการเอาถังเดิมเนี่ยไปทำเนี่ยลอกสีนะครับเอาสีเดิมออกให้หมดนะครับเอามาลองพื้นใหม่ เอามาทำลวดลาย เอามาเคลือบสีใหม่นะครับแล้วก็มีการขัดมีการเคลือบทุกอย่างนะฮะมีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้นระยะเวลาต่างๆ มันมี process ของเขานะครับยังไงก็อยากจะให้ทุกๆท่านที่ส่งมาทำสีด้วยเนี่ยนะครับ รอขั้นตอนนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าทำออกมาแล้วยังไงสวยแน่แล้วก็เอาไปใช้กันยาวๆครับ